สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Eileen อีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ Eileen ได้ย้ายบ้านมาที่เพียวเนเนี่ย ได้ข่าวว่าเพียวเน เขาจะมีคาเฟ่สวยๆเยอะมาก จนมีถนนที่เรียกว่าเพียวเนคาเฟ่คอรีนะคะ หรือเรียกว่า
약 1km 앞 우회 전하세 요.
เหมือนแบบคาเฟ่ street แห่งเพียวเนอะไรอย่างเงี้ย
오른 쪽 두 번째 차로를 이용 하세 요.
วันนี้ไอรีนก็เลยจะพาทุกคนไปตะลุยชมเที่ยวคาเฟ่แถวเพียวเนหรือว่าแถวบ้านไอรีนนั่นเองนะคะ
어린이 보호구역입니다.
ก็น่าจะพาไปดูสักแบบ 2-3 ที่อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังไปคาเฟ่ที่ชื่อว่า
약 400m 앞 시 속 50km 과 속 신호위반 단속 구간입니 다.
Birch มั้งนะ คือถ้าตามสำเนียงเกาหลีมันจะอ่านว่า Pochi แต่ว่ามันสะกดแบบ BIRCH ก็ Birch มั้ง คือเอาจริงเนี่ยตอนอยู่ไทยอะค่ะ Eileen เป็นคนที่แบบไม่ชอบการกินข้าวคนเดียวเลยแบบไม่เคยกินข้าวคนเดียวเลยอะ แต่ พอมาเกาหลีแบบมันไม่เหมือนตอนอยู่ไทยเนาะเพื่อนก็ไม่ค่อยมี เราก็แบบต้องทำอะไรคนเดียว ก็ได้แบบเริ่มกินข้าวคนเดียวบ้างอะไรบ้าง ก็เหตุผลที่เลือกคาเฟ่เบิร์ชก็เพราะว่าที่นี่ได้ข่าวว่าเขามี ที่จอดรถนะคะ แล้วก็ห่างจากบ้านไอรีนขับรถไปแค่ประมาณ 5 นาทีด้วย
약 700m 앞 우회전하세요.
อ๋อ 버치 전용 주차장? 일로 바로 들어가면 되나? 아이씨. ก็คือเลี้ยวปุ๊บก็มี ที่จอดรถของคาเฟ่เบิร์ชโดยเฉพาะเลย
잠시 후 좌회
เย้ ก็คาเฟ่นี้นะคะ เขาจะดังเรื่องแบบบรันช์อร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะลองไปกินอาหารมื้อกลางวันที่นี่กันนะคะ แล้วก็กินเสร็จก็จะย้ายคาเฟ่ไปทำงาน ตัดต่อนิดนึงเนาะ ถ้างั้นก็ ไปกันเลย ตื่นเต้นนะกินข้าวคนเดียวอ่ะ <laughs> ไม่ได้กินข้าวคนเดียวมานาน ก่อนออกจากบ้านที่เช็คอากาศเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ 2 องศานะคะ แต่ก็รู้สึกไม่ได้หนาวมาก อากาศกำลังดีนะคะ ตอน นี่ก็ได้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็คนเยอะอยู่นะ แบบร้านเกือบเต็ม แล้วก็ <laughs> ทุกคนมากันเป็นคู่ แล้วเรานั่งคนเดียวอยู่ โต๊ะเดียว ก็มาดูเมนูกันนะคะ <coughs> เดี๋ยวว่าจะสั่งเป็น 매콤 치즈 크림 파스타นี้นะคะ แต่ว่าเขามีรูปพริกอยู่2เม็ด ก็เดี๋ยวจะขอให้เขาลดความเผ็ดลงมานิดนึงเนาะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินเป็น Birches 수제 밀크티นะคะ จะเป็นชานมมั้งนะ ก็ไปสั่งกันค่ะ 매콤 치즈 크림 파스타 조금 덜 맵게 하나랑 버치스 수제 밀크티 하나요. ก็ไม่เคยถ่ายคลิปแบบออกมาคนเดียวข้างนอกแบบนี้แบบจริงจังเลยใช่ไหมคะสักครั้ง ก็แอบเขินอยู่นิดนึง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรด้วย ตอนนี้ก็ได้อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชีสครีมพาสต้าเผ็ด แล้วก็จะเป็น Birches Milk Tea อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะคะ งั้นเรามากินกันเลย ขนมปังหวานมาก ทำไมมันหวานขนาดนี้ คือแบบด้วยความที่มันเป็นพาสต้าที่ใส่ทั้งครีมแล้วก็ชีสเนี่ย มันอาจจะเลี่ยนได้ แต่พอมันมีความเผ็ดเข้ามาแทรกนิดหนึ่งเนี่ย มันก็จะแบบตัดความเลี่ยนออกไปเลยนะคะ เสียดายตรงที่ขนมปังมันหวานไปนิดนึง จะบอกว่าคาเฟ่เขาเปิดฮีเตอร์หนามากแบบ ร้อนเลยอะขนาดวันนี้ไอรีนแต่งตัวแบบบางๆเบาๆมาแล้วเนี่ย หรือเป็นเพราะว่าไอรีนนั่งหน้าแดดวะ เครื่องเคียงอร่อย วันนี้จะทาลิปเป็นอันนี้นะคะ Ink Airy Velvet เบอร์ 3 มันจิตโคไร งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บจานแล้วก็ออก ย้ายคาเฟ่กันนะคะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาที่รถแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะย้ายคาเฟ่ไปอีกที่หนึ่งต่อ ซึ่งคาเฟ่นี้เนี่ย <laughs> เรายังไม่รู้นะคะว่ามันชื่อว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นคาเฟ่ที่แบบอยู่ตรงข้ามร้านอาหารที่ไอรีนกับคุณแม่ชอบไป รับประทานอาหารนะคะ ก็แบบ ทุกครั้งที่ไปร้านอาหารที่มันอยู่ตรงข้ามเนี่ย ก็จะแบบชอบมองคาเฟ่นี้ว่าเฮ้ยคาเฟ่ใหญ่จังสวยจังอู้ โมโมโม โอเค ต่อ ก็จะชอบมองว่าแบบเอ้ยคาเฟ่นี้ใหญ่จังแต่งสวยจังอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เคยได้ไปนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าไม่เห็นมีป้ายอยู่แบบข้างหน้าร้านด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าคาเฟ่นี้มันชื่อว่าอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะลองขับรถไปดูกันนะคะว่า มันชื่อว่าอะไร โอเค แต่เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคาเฟ่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันมีปลั๊กหรือเปล่า อันนี้ไปเพราะว่า มันสวย ล้วนๆเลย คลิปนี้จะตัดต่อออกมายังไงเนี่ย พูดคนเดียวไปเรื่อย จะสนุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยเราชอบแบบกลัวอยู่ในใจตลอดว่าคลิปมันจะออกมาสนุกไหม ทุกคนจะเบื่อกันไหมอะไรเงี้ย โอเค คนเยอะไหมอ่ะ ก็ไปกันต่อค่ะ ก็คือทั้งตึกนี้เป็นคาเฟ่เลยนะคะ แบบน่าจะประมาณ 3-4 ชั้นได้ เข้าไปกันเถอะ อ๋อมี rooftop ด้วย ไปสักชั้น 3 ได้เลือกที่นั่งไว้ที่ชั้น3นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังลงไปสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็อาจจะแบบเค้กสักก้อนอะไรอย่างนี้
1층입니다.
네, 레몬 마들렌 하나하고 아이스 아메리카노 하나요.
아이스 아메리카노 원두 어떤 걸로 드릴까요? 산미 있는 거랑 고소한 거 있어요.
어, 고소한 걸로요.
드시고 하신 거 맞으시죠?
네. ตอนนี้ก็ยังตัดคลิปไม่เสร็จแต่ว่า <laughs> จะออกจากคาเฟ่นะคะ ย้ายที่ไป ก็เดี๋ยวจะขับรถไปรับพี่ฮายอนกัน 짜잔! 저는 무사히 운전을 끝마치고 하연 언니와 만나게 되었습니다. <laughs> 오늘의 영상은 여기서 마치도록 하겠습니다. ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่ ก็ไม่เช้านะคะ ก็เป็นใกล้จะเย็นของวันถัดไปแล้วเนาะ ก็เมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าคลิปมันจบไปแบบค่อนข้างจะงงนิดนึง วันนี้ไอรีนก็เลยจะมาถ่ายต่อนิดนึงนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยว่าจะไปแบบกินข้าวที่บรันช์คาเฟ่เหมือนเมื่อวานเนาะ แต่รู้สึกว่าวันนี้อยากกินข้าวนิดนึง อยากกินอะไรที่มันแบบเอเชียนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะลองเดินไปแบบกินร้านอาหารแถวบ้านนะคะ ก็เอาจริงไอรีนก็ยังไม่ได้มีโอกาสแบบเดินตะลุยชมแถวบ้านว่าแบบแถวบ้านเรามันมีอะไรบ้างหลังจากที่เราย้ายบ้านมาเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองเดินไปแบบกินข้าวนิดนึงแล้วก็จะไปตัดต่อคลิปต่อนะคะ ถ้างั้นก็ไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย อันนี้ก็แต่งตัวประมาณนี้นะคะ ชิวๆแถวบ้าน ได้เลือกแล้วนะคะ จะไปกินช่อนลงถัง 안녕하세요 ตอนนี้ก็ได้มานั่งแล้วนะคะ ราคามันแอบแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปกติแบบอะไรอย่างนี้มันจะเริ่มต้นที่ประมาณ 8,000 วอน แต่ที่นี่เริ่มต้น 10,000 วอนไปเลย ตอนนี้เป็นเวลา 4:54 นะคะ <laughs> เป็นมื้อแรกที่ค่อนข้างจะเลทมาก ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ยว่าจะไปตัดต่องานที่สตาร์บัคต่อ แล้วก็ อาจจะได้ไปโยนโบต่อนะคะ อาจจะ แล้วก็คืนวันนี้เนี่ยเราจะไป ดงแดมุนกับพี่ฮายอน เพราะว่าพี่ฮายอนเขาทำร้านขายเสื้อผ้าอยู่แล้วเขาจะต้องไปซื้อของที่ทงแดมุนเนาะ ก็ ตอนไปทงแดมุนเนี่ยก็เดี๋ยวจะถ่าย vlog มาฝากนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะรวมอยู่ในคลิปนี้หรือว่าจะทำแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งไปเลย ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ เครื่องเคียงนะคะก็จะมีกิมจิ ที่ทำมาจากผักกาดขาว แล้วก็ กิมจิที่ทำมาจากหัวไชเท้า แล้วก็เป็นกิมจิที่ทำมาจาก ผักที่ ภาษาไทยชื่ออะไรไม่รู้ แต่เกาหลีจะเรียกว่าคุชูนะคะ
다 나왔습니다. 맛있게 드세요. 저기 소금 후추요?
네, 감사합니다.
네.
เราเป็นคนที่ชอบพริกไทยมากๆนะคะ ก็จะใส่เลยช้อนหนึ่ง น่าจะร้อนมากอยู่ เขาเนี่ยก็จะมี กรรไกรกับที่คีบมาให้นะคะ อันนี้นะคะก็เอาไว้ตัดกิมจินั่นเอง นอไม่เกิดฟองนะคะ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าโค้กไทยมันซ่ากว่าโค้กเกาหลีอะ มีใครคิดเหมือนกันไหม ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะไปสตาร์บัคที่มัน อยู่ตรงนี้ <laughs> หรือว่า ไปคาเฟ่ที่สวยนิดนึงดี แต่ว่ามันต้องเดินไปประมาณ 7 นาทีนะคะ เอาไอเดีย เดินไปดีกว่าเนาะ พาไปชมคาเฟ่สวยๆ ถึงมันจะหนาวก็ตาม 레몬 파운드 하나랑 아이스 아메리카노 하나 주세요.
드시고 가세요.
네.
ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 8 นาทีก็เดี๋ยวตอนนี้ไอรีนจะขับรถไปโยนโบ โยนโบเสร็จต้องดูก่อนว่าจะทำอะไรต่อไหม แล้วก็ตอน5 ทุ่มนะคะ จะไปทงแดมุนกับพี่ไฮยอน ก็ ไปโยนโบกันต่อค่ะ ไปกันเลย ค่ะทุกคนตอนนี้ก็โยนโบเสร็จแล้วกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปดงแดมุนตอน 5 ทุ่มนะคะ เพราะว่าตลาดมันจะเปิดตอนเที่ยงคืนพอดี ก็เดี๋ยวจะนั่งพักสักแป๊บนึงแล้วก็ออกไปรับพี่ฮายอนนะคะ คลิปวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย